พี่เบิร์ด ส.มีสุวรรณ
ดูคนเก่งที่เขาจริงใจ มันมีเก่งไม่จริงใจก็มี ผมก็เชื่อว่าผมคนหนึ่งที่ผลักดันให้ควายมีราคาเกือบ30 ล้าน
โอ้โห
อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตผม
อืม
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่น้ำรพีภัทร Channel ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่บ้านเรือนไทยแห่งหนึ่งนะครับสวยมากที่จังหวัดอยุธยาวันนี้จะ
เออโอ
เฮ้ย
้ยคุณมาถึงบ้านเลยเหรอเนี่ย
เอาทำงานบ้านเสร็จยังอ่ะ
ไม่ใช่บ้านผม
บ้านใครวันนี้เราจะพามาบ้านใครเนี่ย
บ้านลูกพี่ผมเองพี่เบิร์ดสอมีสุวรรณ
ก็ถือว่าเป็นพี่ชายของเรานะแล้วก็ถือว่าเป็นไอดอลของใครหลายๆคน
ครับ ใช่
ที่ประกอบอาชีพเกษตรกร
อืม
อยากจะคุยกับพี่เบิร์ดวันนี้ว่าทำยังไงให้ประกอบอาชีพเกษตรกรแล้วสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวมีบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้แล้วขยายต่อยอดไปอีกเรื่อยๆเลย
ครับ
เรามาฟังแนวความคิดของพี่เบิร์ดกันในวันนี้นะครับ
อ่า
ไปเลย
ไปเลย
นี่ครับ
ครับ
พี่ชายแล้วก็ไอดอลที่ผมพูดถึงก็คือพี่เบิร์ด ส.มีสุวรรณนี
สวัสดีค่รับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ
เรา
ครับ
คนในวงการนักกีฬาเนี่ยเขาจะรู้จักกันอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะตอนนี้เราก็มาคุยกับพี่เบิร์ตในมุมมองของพี่เบิร์ตเนี่ยก็เป็นไอดอลของเกษตรกรหลายๆคน
เพราะตัวพี่เบิร์ดเองเนี่ยก็เป็นเกษตรกรด้วย
ใช่
ใช่ครับ
อาชีพหลักคือเกษตรกรเลย
อืม
ใช่ครับ
อยากจะรู้ว่าแนวคิดวิธีการยังไงที่จะดำรงชีวิตหรือว่าประกอบอาชีพเกษตรกรให้ประสบความสำเร็จพี่เบิร์ดใช้วิธีไง
หลักเลยเราที่เราจะอยู่กับเกษตรกรยั่งยืนดินฟ้าอากาศเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับเกษตรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ทุกอย่างเป็นเกษตรหมดถ้าเราเลี้ยงสัตว์เราก็ต้องดูด้วยว่าปีนี้ดินฟ้าอากาศเป็นยังไงแล้วเราดูว่าสัตว์ตัวเนี้ยเราชอบไหมเรารักไหมถ้าเราชอบเรารักแล้วมันไปได้เราคิดแล้วลงมือทำได้เลยแต่ถ้าอะไรที่มันกระสอบกระแสะอะไรที่มันตายง่ายอะไรที่มันควบคุมไม่ได้ก็เอาแค่พอสนุกแต่อะไรที่มันเฮ้ยอันเนี้ยมันสร้างมูลค่านะไก่นะควายไทยนะเราเล่นแล้วเนี่ยมันสร้างมูลค่าให้ตัวเราเองครอบครัวเราเองสร้างชื่อเสียงสร้างเงินทองได้เราลงมือทำมันให้เต็มที่ไปเลยอันเนี้ยทำแบบต่อเนื่องแล้วทำด้วยใจรัก
อืม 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 อืมถามพี่เบิร์ตนิดนึงจุดเริ่มต้นของพี่เบิร์ตอ่ะที่เข้ามาสู่วงการเกษตรนี้เริ่มต้นมายังไงพี่
ก็เราโตมาจากลูกชาวไร่ชาวนาเราต้องบอกก่อนว่าเราโตมาจากครอบครัวคนจนเราโตมาจากครอบครัวที่ทำไร่ทำนาอยู่ตั้งแต่ปู่ย่าตายายมา
ครับ อืม ฮะ ครับ
พื้นฐานของคนเนี่ยทุกครัวเรือนของคนบ้านนอกเนี่ยจะต้องมีไก่
อืม
เราก็ชอบมันเป็นกีฬามันเป็นอะไรที่นักสู้และเราเป็นคนที่นักสู้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วไก่กับเรามันก็คล้ายๆกันอ่ะไก่ก็ต้องสู้อ่ะเกิดเป็นไก่ต้องชนเกิดเป็นคนต้องสู้ตั้งแต่เด็กชอบไก่โตมาก็ไก่ชีวิตก็อยู่กับไก่ไหนๆก็ไก่แล้วอ่ะยึดมันเป็นอาชีพเลยเล่นเราให้ได้ดีรักในสิ่งที่เราทำทำในสิ่งที่เรารักพอมาไก่เติบโตมาประสบความสำเร็จวันหนึ่งก็ชอบควายควายก็คือเกษตรกรมาเลี้ยงควายเราก็ชอบเลี้ยงไปก็รักมันเลี้ยงไปก็พัฒนาสายพันธุ์ไป
อืม ครับ อา อืม อืม เลย อา อืม ต้องเท้าความก่อนว่าพี่เบิร์ดเนี่ยแกเข้ามาในวงการควายตั้งแต่ควายยังตัวราคาไม่แตะล้านนะพี่นะ
2-3 แสน
<laughs>
ก่อนควายราคา 300,000นี่แพงมาก
จนทุกวันนี้ ใครจะไปคิดว่าราคาควายตอนนี้จะแตะไปเป็นหลักสิบล้านก็มีนะพี่นะ
ใช่ ควายที่เราเลี้ยงแล้วเราพัฒนาไว้แล้วก็ที่เราครอบครองเนี่ยอย่างผมเนี่ยก็จะเป็นตัวเด่นคนที่เล่นเขาจะรู้ตัว
ครับ
top จะอยู่ที่กลุ่มพวกเราเยอะนะครับควายดีๆนะครับก็ตัวหนึ่งก็แพงมากหลักหลายล้านแต่ถามว่าบางคนอยากซื้อแต่เราก็รักกันเนาะเราก็ไม่ได้อยากขายเอาไว้วันหน้ามีลูกนะครับปีหน้านะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยแบ่งคนที่รอนะครับบางคนก็รออยากได้ครับบางคนก็รอจน3
อืม ครับ ครับ
ปี 10 ปีก็ยังไม่ได้ก็ต้องบอกว่าควายหนึ่งปีหนึ่งจะออกสักกี่ตัวพญาควายเผือกเป็นควายที่ได้แชมป์เยอะที่สุดแล้วเป็นควายเด็กที่ได้แกรนด์แชมป์ตั้งแต่ฝันน้ำนม
เออ ครับ โอ้โฮ
7 แชมป์3แกรนด์แชมป์
โอ้โฮ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับมาครับ
2 ปี 3 เดือน
เห็นว่าพี่เบิร์ดใช้หลักคือถ้าเล่นอะไรไม่ว่าจะเป็นไก่หรือว่าควายเนี่ยจะต้องเล่นให้สุดเพราะอะไร
ครับ เล่นตัวสุดจริงๆแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องดีที่สุดหรอกแต่เพียงแค่ว่าเราเล่นของดีเราเล่นเป็นหนึ่งเรามีผู้นำที่ดีอย่างเรามาเล่นควายก็จะมีพี่อเนกคนแนะนำเป็นพี่ใหญ่มีบินมีคนสนิทของเราที่เขาเล่นควายมาก่อนเขาเล่นกันมา10
ครับ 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 ครับ
กว่าปีเราเพิ่งมาเล่น6 ปีเนี่ยแรกๆเราก็ไม่เป็นค่อยๆดูค่อยๆศึกษาจากคนเก่งดูคนเก่งที่เขาจริงใจมันมีเก่งไม่จริงใจก็มีให้ระวังมือใหม่ๆที่เข้ามาวงการไม่ว่าวงการอะไร
ครับ
ผมบอกเลยคุณต้องเป็นหมูก่อนคุณถึงจะเก่ง
อา
เขาเรียกว่าค่าวิชา
อ๋อ
ทุกคนต้องถลอกอย่าให้ถึงกับล้มนะครับแล้วก็ฝากถึงคนขายด้วยเราเป็นผู้ขายอะราคาให้มันได้กับคุณภาพที่คุณขาย
อา อา
ไม่ใช่คุณราคาคุณอยู่บนฟ้าแต่ของคุณภาพคุณอยู่ตลาดล่างอะ
อาต้องสมเหตุสมผล
แต่คุณ ไปหลอกมือใหม่อะอย่างนี้ก็มันเสียวงการจะไปได้ไม่ไกลผมเนี่ยเมื่อก่อนวงการควายเนี่ยก็ควายเนี่ยโอเคสวยงามอะไรเยอะผมก็เชื่อว่าผมคนนึงที่ผลักดันให้ควายมีราคาผมก็ไม่ได้หวังว่าจะได้กำไรกับควายหรืออะไรคือมาเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงเพื่อควายกินหญ้าสวยงามแล้วก็จูงไปสนามแล้วก็เลี้ยงเพลิดเพลินกินหญ้าอยู่หลังบ้าน
อืม อืมอืม อืม อืม
จังหวะว่าควายที่เราเลี้ยงเนี่ยมันเป็นควายที่เขาต้องการเล่นกันแล้วเราไปซื้อไอ้พวกที่ตัวสวยๆที่เขาเล่นกันมาครอบครองอยู่ที่บ้านเราหมดเมื่อ5
อืม
ปีที่แล้ว
อา
มาอยู่ไว้หลังบ้านหมดมันก็ออกลูกออกหลาน
ครับ
เห็นว่านอกจากอาชีพเกษตรกรเร็วๆนี้จะเป็นเปิดร้านเป็น
ครับ
อืม
คาเฟ่
อืม
ส้มตำนะ ครับเป็นร้าน
จุดเริ่มต้นยังไงพี่
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราเป็นคนชอบกินของอร่อยก่อนเราเป็นคนชอบไปเที่ยวเราเป็นคนชอบไปกินอะไรก็ได้เราเป็นคนชอบแบบนี้เลยเฮ้ยไปไหนร้านส้มตำอันไหนอร่อยจะเก็บข้อมูลว่าเฮ้ยร้านนี้อร่อยกูชอบ
ครับ อืม
ก็จะไปกินระหว่างมีให้เลือก10ร้าน10ยี่ห้อผมไม่กินครับผมจะเข้าแต่ส้มตำไก่ย่างเราก็เลยกินจนชอบแล้วรู้สึกว่าชอบแล้วเป็น10ปีแล้วเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยเฮ้ยกูจะต้องตำส้มตำให้อร่อยถ้าเราตำอร่อยเมื่อไหร่กูจะเปิดร้านแล้ววันนี้เราตำอร่อยแล้ว
อ่า ครับ
เราก็เลยเฮ้ยสร้างคาเฟ่ลงทุนอีกคาเฟ่นี่ก็ลงทุนไม่ต่ำกว่า
อืม
เกือบ30 ล้าน
โอ้โหสวยงาม
เราลงทุนเนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตผม
อืม
เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้เป็นเงินที่เราจะต้องเก็บไว้กินใช้ยามแก่แต่ตอนนี้เรายังไม่แก่เรายังมีไฟอ่ะเราต้องบอกว่าเรายังมีไฟเฮ้ยสร้างไปก่อนทำไปก่อนเพราะรู้สึกว่าทุกอย่างอ่ะไก่เราก็อยู่ตัว
ครับ ครับ อ่า อืม
ควายเราก็อยู่ตัวเราเป็นคนชอบเสพความตื่นเต้นทำร้านอาหารต่อ
อ่า
คิดแล้วทำ
ครับ
แล้ววันนี้เราทำแล้วรอดูความสำเร็จของเราในอนาคตเรามั่นใจว่าคุณภาพร้านเราดีการบริการเราได้ต้องบอกว่าเราไปเรียนมายอดฝีมืออาหารเอามารวมอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นเรื่องการทำอาหารผมไม่ห่วง
มีชื่อร้านว่าอะไรครับพี่
มีสุวรรณคาเฟ่
มีสุวรรณคาเฟ่นะครับสามารถติดตามได้ใน
ครับ
Facebook
ตอนนี้มีเพจขึ้นแล้วมีความเคลื่อนไหวตลอด
ในเพจ เพจเดี๋ยวเพจ
ในมีสุวรรณคาเฟ่จะมีอะไรบ้างครับพี่
ก็หลักๆเลยเนี่ยจะเป็นอาหารอีสานทั้งหมดเราจะมีซุ้มใหญ่ๆให้เรานั่งกิน6
ครับ อ่า
ถึง 8 ถึง 10 คนเนี่ยประมาณ 30 ซุ้มแล้วก็ลงทางด่วนเนี่ยจากกรุงเทพจากใต้มาเนี่ยลงทางด่วนบางปะอินเนี่ยตกซ้ายเนี่ยเข้าบางปะหันเนี่ยก็จะเจอร้านคาเฟ่เราติดถนนใหญ่
อ่า อ่า ครับ คือหาไม่ยากเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จจะเป็นโดมไม้ไผ่
ใช่แล้วมันจะขึ้นป้ายริมถนนใหญ่เลย
อ่า จุดสังเกตครับ
ส้มตำไก่ย่างมีกาแฟด้วย
กาแฟนี่ก็พี่เบิร์ดก็ไปเรียนมาเหมือนกันจากคนไม่กินกาแฟ
ไปเรียนมา จากคนไม่กินกาแฟวันนี้ต้องกินกาแฟ
เดี๋ยวนี้กินวันละ 2-3 แก้ว
วันนี้กินกาแฟสอง
เดี๋ยวนี้เรากินมาสองสามแก้ว
ต้องบอกว่าไอ้ที่หุ่นเราเพียวเนี่ยเกิดจากการกินกาแฟดำ
ครับ อ่า
เช้าผมกินกาแฟดำก่อนหนัก107
ครับ
โลอ่ะผมกินข้าวแค่วันละมื้อคือเช้ากลางวันกินส้มตำกลางวันไม่กินส้มตำก็กินเกาเหลาเราสร้างตัวเราเองเราจะมารอให้ใครมาปรับชีวิตเราไม่ได้เราต้องปรับด้วยตัวเอง
อืม อืม วันนี้ได้ความรู้จากพี่เบิร์ดเยอะเลย
ได้คุยไปพลิกแพลงใช้สำหรับอาชีพอื่นๆนะ
เพลินเลยนะนี่เราพี่เบิร์ดโซโล่อยู่คนเดียวแล้วเลย
คือไม่ใช่แค่อาชีพเกษตรอย่างเดียวนะผมว่าทุกๆอาชีพเนี่ยเหมือน
อ่า
อันนี้คือปริญญาชีวิต
ที่พี่เบิร์ดพูดมาเนี่ยไปปรับใช้กับอาชีพของตัวเองแต่ต้องขยันแล้วก็
ถูกต้องถูกต้อง ครับผม อืม
ครับ
ทำในสิ่งที่ตัวเองรักให้มันเต็มที่
อ่า
ใช่
และเมื่อกี้เนี่ยคือว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ทั้งชีวิตครอบครัวเรื่องการทำธุรกิจวันนี้ได้คุยกับพี่เบิร์ดผมเชื่อว่าหนำน่ะหนำใจสำหรับ
อ่า อืม หนำ
ครับ
แฟนๆแล้วก็
เป็นแรงบันดาลใจให้ FC สายเกษตรเรา
เป็นแรงบันดาลใจและวันนี้อยากให้พี่เบิร์ดรบกวนอีกอย่างหนึ่ง
ครับ อยากลองชิมแล้วเนี่ยพี่
ครับ
เมนูส้มตำ
แต่มีข้อแม้ได้ไหมให้ใช้น้ำปลาร้าส้มแซ่บลองตำดู
แต่หน้าตาเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
ครับผม
มาเอาครกมา
โชว์ฝีมือหน่อยนะโอเค
test เลย
โอเคเดี๋ยวไปชิมส้มตำของพี่เบิร์ดกันครับ
เดี๋ยว test เลยครับ มาเดี๋ยวเราจะสาธิต
พี่เบิร์ดไปเรียนตำส้มตำมาโดยเฉพาะเลย
ไปเรียนมาแล้วไปเรียนมาแล้ว
ไปเรียนมาเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวพี่เบิร์ดจะมาตำให้ชิมกันครับว่ารสชาติเป็นยังไงพี่น้ำเราเดินทางกินอาหารอีสานมาเยอะเดี๋ยว
อ่ะ มา
ครับ
ลองชิมฝีมือลูกพี่หน่อย
มาตามเลย ตามเลย
ให้ผมตามมาพี่โอเค
ตามเลย
วันนี้ที่เราจะทำคือเป็นตำอะไรครับพี่
ตำเหลาทะเลรวม
เหลาทะเลรวม
เครื่องเพียบวันนี้
เครื่องเพียบเครื่องแน่นๆเลย
โดยใช้น้ำปลาร้าต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
โอ้โห
น้ำปลาร้าต้มแซ่บ นัวสุดๆ
น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำมะนาว
อ้าว
โอเคสามผ่านน้ำปลาร้าผ่านมากโดยใช้น้ำปลาร้าต้มแซ่บต้มแซ่บต้มแซ่บ
ส้มแซ่บส้มแซ่บส้มแซ่บ
ผ่านมากด้วย
ไอ้น้ำต้มแซ่บนี่มันไม่ธรรมดานะ
โอ้โห
อีกหน่อยจะเป็นของฝากไว้ที่คาเฟ่มีสุวรรณนะครับ
ครับผม
อ่ะแล้วพี่พัฒน์มาชมหน้าตาอาหารนะครับ
เครื่องแน่นๆไปเลยนะครับ
คือถ้าเวลาคาเฟ่เปิดได้ทุ่มๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ท่วมๆแบบนี้นะครับ
จานนี้ขายเท่าไหร่ดีพี่
โอ้ยไม่แพงเอามัน
ขายเอามันนะฮะเอามันแล้วก็เอาอร่อยด้วย
เอาให้ หนึ่งคนมากินต้องได้กินของอร่อย
ครับ
วัตถุดิบดีสดใหม่แบบนี้ทุกวัน
ครับ
นะครับเราตามกินยังไงเราไปทำขายเราต้องทำแบบนั้นนะครับเงินไม่ได้ช่างมันแต่ขอให้คนที่มา
ประทับใจ
พี่น้ำลองชิมดู
ชิมลองชิมลองชิมลองชิมที่น้ำก่อนนะครับ
อร่อยว่ะน้ำปลาร้าใช้ได้ต้มแซ่บต้มแซ่บต้มแซ่บ
กินกับเครื่องเลยแซลมอนกับสายบัวนี่
กุ้ง นี่กุ้ง
ปึ๊บ
เบียร์แล้วกระป๋องไหม
เออว่าขาดอะไร
เข้ากันมาก ต้องเปิดต่อมรับรสหน่อย
สรุปเลยนะครับไอ้ต้มแซ่บนี่แหละ
ว่า
ฮะ
อนาคตจะต้องมาอยู่คาเฟ่แล้วว่ะ
เนอ
มันอร่อยอร่อย
นี่
ครับผม
สามผ่านนะครับนี่การันตีนะครับ
พี่เบิร์ดการันตี
โอเค
เร็วๆนี้ฝากด้วยนะครับ
อ่ะ ครับผม
ของดีผู้เกษตรกรเราไก่ไฟไทยขอบคุณครับ
โอ้โหเป็นไงฮะวันนี้
ครับก็ได้คุยกับพี่เบิร์ดแล้วนะถือว่า FC สายเกษตรของเราเนี่ยจะได้แนวคิดในการดำรงชีวิตแต่จริงๆนอกจาก
ใช่
FC สายเกษตรแล้วที่ผมบอกว่าสามารถไปปรับใช้ในอาชีพอื่นๆก็ได้
ถูกต้องฮะเพราะว่าสิ่งที่พี่เบิร์ดพูดสิ่งที่พี่เบิร์ดบอกเนี่ยมันมาจากประสบการณ์ตรงของแกแล้วก็จะได้เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนด้วย
เนาะ เรียกได้ว่าเป็นเข็มทิศชีวิตนะครับในการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพของทุกๆคน
ครับ ครับผม
ก็นำไปปรับใช้กับตัวเองนะครับวันนี้ใครชอบใจคลิปที่เรามานำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กับช่องเราด้วยพยายามมีความเคลื่อนไหวให้ทุกคนติดตามเรื่อยๆนะครับแบบหลากหลายและวาไรตี้
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
ยังไงก็ยังคงเกาะในเส้นทางของสายเกษตรอยู่
ถูกต้อง
และครั้งหน้าเราจะไปทำอะไรฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อน
ครับ เอ
น้ำตาลทรายแดงเดี๋ยวจะแข้งให้ว่าแล้วเมื่อกี้พอน้ำตาลมันมีน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแดงไม่มี